สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับในเช้าวันนี้ผมอยากจะนำบทความหนึ่งนะครับที่อาจารย์แพทย์ท่านหนึ่งของผมนั้นท่านเป็น christian ที่รักพระเจ้ามากท่านเป็นวิทยากรระดับนานาชาติและบรรยายเรื่องราวต่างๆทั้งด้านจิตวิญญาณและทางด้านวิชาการนะครับให้กับคนเป็นอันมากท่านรู้สึกห่วงใยผมและได้ให้กำลังใจผมโดยบทความนี้นะครับผมอยากจะนำมาเล่าให้พี่น้องฟังท่านส่งมาให้ผมอย่างนี้นะครับว่าเดวิดเซอร์วองชไรเบอร์เป็นศาสตราจารย์ด้านประสาทวิทยาชาวฝรั่งเศสที่ผ่านงานวิจัยมานับไม่ถ้วนมีคราวหนึ่งเขาทำการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างอารมณ์กับสมองโดยให้อาสาสมัครดูภาพที่รุนแรงน่ากลัวขณะเดียวกันก็มีการตรวจวัดคลื่นสมองของอาสาสมัครด้วยเครื่อง MRI อาสาสมัครคนหนึ่งเป็นนักวิจัยสาวในคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเดียวกันหลังจากที่ฉายภาพดังกล่าวให้เธอดูพักใหญ่หัวใจของเธอก็เต้นแรงมากความดันเลือดพุ่งพรวดจนอยู่ในระดับที่ไม่ปกติเขารู้สึกเป็นห่วงเธอจึงแนะนำว่าควรหยุดการทดลองนี้ปรากฏว่าเธอมีสีหน้าแปลกใจแล้วบอกว่าเธอสบายดีไม่ได้รู้สึกอะไรเลยภาพเหล่านี้ไม่มีผลต่อเธอเธอไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงหยุดการทดลอง คำตอบของเธอทำให้เขาแปลกใจมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าร่างกายของเธอฟ้องชัดเจนว่าเธอกลัวแต่เธอกลับไม่รู้ตัวว่ากำลังมีความกลัวพี่น้องครับแปลกไหมครับคนที่มีความกลัวจริงๆแล้วตัวมีความกลัวแต่ว่าความรู้สึกนั้นไม่ได้ฟ้องเลยว่าเธอมีความกลัวเธอไม่รู้สึกกลัวพี่น้องครับโปรดฟังและจับใจความให้ดีนะครับผู้หญิงคนนี้นั้นมีความกลัวอยู่ข้างในแต่ว่าเธอกลับไม่รู้สึกว่ากำลังมีความกลัวเพื่อนของเขาที่ทำการทดลองรู้ในเวลาต่อมาว่าเธอมีเพื่อนน้อยมากเพื่อนร่วมงานของเธอไม่มีใครชอบเธอเลยทั้งที่เฉิดฉลาดหลักแหลมมีไหวพริบแต่ไม่มีใครอยากทำงานกับเธอหลายคนสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรบ้างก็คิดว่าเป็นเพราะเธอพูดแต่เรื่องของตัวเองโดยไม่สนใจคนอื่นตัวเธอเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีใครอยากคบกับเธอ แต่เดวิดคิดว่าเขารู้คำตอบครับปัญหาสำคัญของเธอก็คือการไม่รับรู้อารมณ์ความรู้สึกของตนเองการไม่รับรู้อารมณ์ความรู้สึกของตนเองส่งผลให้เธอมืดบอดต่ออารมณ์ความรู้สึกของคนอื่น พี่น้องครับโปรดฟังกันนะครับปัญหาสำคัญของเธอก็คือการไม่รับรู้อารมณ์ความรู้สึกของตนเองส่งผลให้เธอมืดบอดต่ออารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นเธอจึงพูดหรือทำอะไรต่ออะไรที่กระทบความรู้สึกของคนอื่นอยู่เรื่อยๆโดยไม่รู้ตัวครับทำให้ใครๆก็ไม่อยากคบใครๆก็ไม่อยากทำงานร่วมกันกับเธอ พี่น้องครับอารมณ์ความรู้สึกนั้นเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเราอย่างยิ่งเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใจของเราจะรับรู้ได้ทันทีแต่นับวันผู้คนที่ไม่รับรู้อารมณ์ความรู้สึกของตนมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเมื่อถูกถามว่าคุณรู้สึกอย่างไรขณะนี้หรือเมื่อกี้คุณรู้สึกยังไงหลายคนกลับตอบไม่ได้ว่ารู้สึกอย่างไรบางคนเอาความคิดในหัวของตนมาตอบนั่นเป็นเพราะทุกวันนี้ผู้คนห่างเหินเราใช้คำว่าห่างเหินหรือเหินห่างครับและแปลกแยกด้วยกับตัวเองทุกวันนี้ผู้คนเหินห่างห่างเหินแปลกแยกกับตัวเองมากเนื่องจากหมกมุ่นกับสิ่งภายนอกมากเกินไปครับการหมกมุ่นอยู่กับสิ่งภายนอกมากเกินไปนั้นทำให้ผู้คนเหินห่างแปลกแยกกับตัวเองสิ่งที่อยู่ภายนอกมากเกินไปความหมกมุ่นตรงนั้นก็คือการงานเงินทองหมกมุ่นมากเกินไปจนละเลยความรู้สึกของตนเองอีกสาเหตุหนึ่งก็คือใช้สมองมากเกินไปจนลืมใช้หัวใจของตัวเองไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่คนส่วนใหญ่กำลังหงุดหงิดแต่ตัวเองกลับไม่รู้ว่าตัวเองหงุดหงิดจริงอยู่ครับคนที่ด้านชาต่ออารมณ์ของตนและมืดบอดต่ออารมณ์ของคนอื่นอย่างเช่นนักวิจัยสาวคนนี้อาจมีไม่มากแต่เธอก็เป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคนมากมายในปัจจุบันนี้พี่น้องครับการเหินห่างแปลกแยกกับอารมณ์ของตนนอกจากการเหินห่างแปลกแยกเหล่านี้แล้วหลายคนยังมีอาการดังกล่าวแม้กระทั่งกับร่างกายของตนเดวิดพบว่าแพทย์ประจำบ้านในโรงพยาบาลของเขาหลายคนมีพฤติกรรมคล้ายๆกันก็คือหลังจากทำงานหนักตลอดทั้งวันติดต่อกันวันแล้ววันเล่าต้องเข้าเวรดึกถูกเรียกตัวกลางดึกอาทิตย์ละหลายครั้งไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนคนเหล่านี้เมื่อเสร็จงานนะครับก็เดินไปร้านฟาสต์ฟู้ดทันทีราวกับว่านั่นคือสิ่งที่ร่างกายต้องการอันที่จริงแล้วร่างกายของคนเหล่านี้ส่งสัญญาณว่าต้องการพักผ่อนครับแต่เพราะเขาไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างทุกข์เพราะเหนื่อยล้ากับทุกข์เพราะหิวดังนั้นเองเมื่อเหนื่อยล้าขึ้นมาแทนที่จะไปนอนสักงีบหนึ่งกลับตรงไปหาของกินทั้งที่ดึกแล้วและผลก็คือคนเหล่านี้อ้วนเอาอ้วนเอาครับขณะที่ร่างกายก็เหนื่อยล้ามากขึ้นมากขึ้นตัวเองก็อ้วนเอาอ้วนเอานี้คงจะอธิบายได้ว่าเหตุใดคนในยุคนี้ยิ่งเครียดยิ่งล้าก็ยิ่งอ้วนพี่น้องครับฉลาดแค่ไหนรวยแค่ไหนก็ไม่ควรลืมกายและใจของตัวเองหากเหินห่างแปลกแยกกับใจและกายของตัวเองก็เท่ากับไม่รู้จักตัวเองและไม่รู้จักตัวเองแล้วจะมีความสุขหรือมีคุณภาพที่ดีได้อย่างไรพี่น้องครับบทความนี้ก็จบลงครับผมอยากจะหนุนใจ และเสริมต่อความคิด ตรงนี้ก็คือว่าในด้านของพระคัมภีร์แล้วพี่น้องครับการที่เราจะรู้สึกกับตัวเองก็คือการที่เราจะต้องหมั่นตรวจตราตนเองโดยใช้พระวจนะของพระเจ้าและการตรวจตราตนเองหรือการตรวจตัวเองก็คือการที่เราจะต้องให้พระคำของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทูลขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ใช้พระวจนะของพระเจ้าได้สำรวจจิตใจของเราครับการเปิดใจออกถ่อมใจลงเพื่อที่จะรับการตรวจตราจิตใจของเราตรวจจับความรู้สึกของเราจะทำให้เรารู้สึกตัวตลอดเวลาการที่เราเองนั้นได้พูดคุยกับพระเจ้าการที่เราเองได้อธิษฐานอย่างละเอียดสม่ำเสมอและด้วยความถี่ที่มากก็คือการเพิ่มความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าครับพูดง่ายๆก็คือว่าอธิษฐานให้มากขึ้นอธิษฐานให้ลงในรายละเอียดพูดคุยกับพระเจ้ามากขึ้นอธิษฐานเพื่อที่จะบอกความรู้สึกของเรากับพระเจ้ามากขึ้นผมมีเพื่อนร่วมงานท่านหนึ่งนะครับเป็นน้องได้บอกกับผมเสมอว่าเธอพูดคุยกับพระเจ้าตลอดเวลา เมื่อเธออยากจะบ่นเธอก็บ่นกับพระเจ้าเมื่อเธออยากจะต่อว่าในเรื่องบางเรื่องที่เธอได้รับการปฏิบัติอย่างไม่สมควรเธอก็ระบายความรู้สึกของเธอกับพระเจ้าเธอเชื่อว่าพระเจ้าทรงฟังและพระเจ้าทรงเข้าใจความรู้สึกทุกอย่างของเธอ พี่น้องครับหลายครั้งทีเดียวเมื่อเราเป็นคริสเตียนเรามักจะไม่ค่อยกล้ารบกวนพระเจ้าในเรื่องเล็กๆทำให้เราหลายครั้งมองข้ามความรู้สึกของตัวเองและกล้ำกลืนฝืนทนจนมีความรู้สึกว่าไม่รู้สึกอะไรต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นความรู้สึกห่วงใยในดวงวิญญาณของคนที่กำลังจะเดินไปสู่ความพินาศของคนที่ยังไม่ได้รับข่าวประเสริฐก็ความห่วงใยต่างๆเหล่านั้นก็ค่อยๆเย็นชามืดบอดไปพี่น้องครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะรู้จักใจของตัวเองโดยตรวจสอบใจของตัวเองกับมาตรฐานของพระเจ้าในพระวจนะของพระเจ้าและเราต้องพึ่งพาอาศัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้เรากลับใจเสียใหม่ครับถ้าเราพบกับความผิดพลาดพบกับความอ่อนแอพบกับความรู้สึกเหินห่างแปลกแยกกับตัวของเราเองทั้งร่างกายและจิตใจนะครับและประโยชน์ความรู้จากบทความนี้พี่น้องครับทำให้เราจะต้องกลับมาดูตัวของเราอีกครั้งหนึ่งขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะรู้สึกตัวตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังคิดอะไรอยู่เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่และเรากำลังดำเนินชีวิตแบบไหนอยู่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าหรือไม่พระเจ้าทรงโปรดปรานสิ่งที่เรากำลังรับใช้พระองค์อยู่สิ่งที่เรากำลังทำเพื่อพระองค์หรือไม่ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับอาเมน